สวัสดีจ้ามื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้พามา ชมดอกโสมไก่โอกครับพี่น้องครับหรือว่าต้น ทองพันดุลครับเป็นสมุนไพร สู้กำลังบำรุงกำลังครับพี่น้องครับ โดยใช้รากของเขาครับ เป็น สมุนไพร บำรุงกำลังครับ พูดให้เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่พันดอกสีชมพูด้วยครับ เขาเกิดอยู่ใกล้ คนใหม่ริมทุ่งนาครับ นี่พันดอกสีชมพูครับสวยงามครับ โดยไส้รากของเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับ โสมไก่โอกพันดอกสีชมพูครับ โดยไส้หัวของเขาครับ ตากแห้งต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเหล่าครับ โสมไก่โอกครับ พันธุ์ ขาวอมชมพูครับ สวยงามครับ สายพันธุ์ขาวอมชมพูครับ สวยงามครับ โสมไก่โอกครับ หรือว่าทองพันดุลครับ ต้นพุ่มของเขาครับ ขาวอมชมพูครับ ดอกตุ่มของเขาครับ ซอดอกและก็ซอเมล็ดครับ เขาขยายพันธุ์โดยเมล็ดครับ และก็ใส่หัวเหงาขยายพันธุ์ครับ ทองพันดุลหรือว่าโสมไก่โอกครับ ขาวอมชมพูครับสวยครับ ขาวนวลอมชมพูครับ สายพันธุ์นี่ครับ สีชมพูสวยงามครับ เมล็ดของเขาครับ ขาวอมชมพูสวยงามครับ ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า ก็พามารู้จัก โสมไก่อกพันธุ์ดอกสีชมพูครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ